ช่วงนี้ฝนตกขอทุกท่านนั้นดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับตรวจผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่สามสิงหาคมก่อนอื่นนั้นกลับผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยลาวพัฒนาทุกงวดนะครับ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่สามสิงหาคมครับเลขหกตัวออกแปดศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่เก้า แปดศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่เก้าเลขสามตัวบนออกศูนย์สี่เก้า ศูนย์สี่เก้าเลขสองตัวล่างออกหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ฟังอีกครั้งนะครับผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่สามสิงหาคมครับเลขสามตัวบนออกศูนย์สี่เก้า ศูนย์สี่เก้าเลขสองตัวล่างออกหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ฟังอีกครั้งเด้อครับ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่สามสิงหาคมครับเลขหกตัวออกแปดศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่เก้า แปดศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่เก้าเลขสามตัวบนออกศูนย์สี่เก้า ศูนย์สี่เก้าเลขสองตัวล่างออกหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ฟังอีกครั้งนะครับผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่สามสิงหาคมครับเลขสามตัวบนออกศูนย์สี่เก้า ศูนย์สี่เก้าเลขสอง